Advent Season Podcast เทศกาลเตรียมรับเสด็จ เพื่อเตรียมชีวิตใกล้ชิดด้วยพระคำ ซีรีส์ความชื่นชมยินดี วันที่ ยี่สิบเอ็ด หัวข้อ ปลดปล่อยความยินดีออกมา
ข้อพระคัมภีร์ประจำวัน เนหะมีย์บทที่แปดข้อที่สิบ แล้วท่านพูดกับพวกเขาว่า ไปเถิด ไปรับประทานไขมันและดื่มน้ำหวาน และส่งส่วนอาหารไปให้คนที่ไม่มีอะไรเตรียมไว้ เพราะว่าวันนี้เป็นวันบริสุทธิ์แด่องค์เจ้านายของเรา อย่าโศกเศร้าเลยเพราะความชื่นบานของตนในพระยาเวห์เป็นกำลังของท่าน เราหัวเราะกับเรื่องตลกบางเรื่อง อาจมีใครพูดหรือทำสิ่งที่ตลกเพื่อให้เราหัวเราะได้ แต่ทั้งหมดนั้นเป็นสิ่งชั่วคราว ความยินดีที่แท้จริงอยู่ในตัวเราทั้งหลายเมื่อมีการสถิตอยู่ด้วยของพระวิญญาณบริสุทธิ์ ท่ามกลางปัญหา ท่ามกลางความท้าทาย จงปลดปล่อยความยินดีออกมาจากภายใน เมื่อคุณทำได้ จะไม่มีที่ว่างให้แก่ความทุกข์โศกอีกต่อไป เราทุกคนสามารถเลือกได้ที่จะให้สันติสุขของพระคริสต์ครอบครองใจเรา เมื่อเรามาหาและทูลขอให้พระเยซูสถิตอยู่ในเราพระองค์จะค่อยๆปลดปล่อยเราจากความกังวลที่ถ่วงอยู่ การแสวงหาสันติสุขของพระองค์ คือการไว้วางใจว่าพระองค์จะตอบสนองเราด้วยความรักของพระองค์ จงชื่นชมยินดีในองค์พระผู้เป็นเจ้าทุกเวลา ข้าพเจ้าขอย้ำอีกครั้งว่าจงชื่นชมยินดีเถิด ฟิลิปปีบทที่สี่ข้อที่สี่ หัวข้ออธิษฐานเผื่อ อธิษฐานเผื่อผู้ที่ขาดความชื่นชมยินดีในชีวิต